สวัสดีครับผมจักรทูทีนะครับ วันนี้เราจะพามาชม ปราสาทหินศรีขอรภูมิครับหรือปราสาท ระแงงนะครับ เป็นปราสาทโบราณของอำเภอศรีขอรภูมินะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เราชมกันนะครับ นี่ครับ ประวัติ ของปราสาทศรีขอรภูมิครับเป็นปราสาท อิฐแดงนะครับ นี่ครับ ดูด้านในกันนะครับ สภาพยังสวยงามอยู่นะครับ เราไปดูภายในกันนะครับว่า มีอะไรมั่งนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวมากันครับถ่ายรูปได้นะครับ
1 2 3 4 5มารับ มานี่บ้านแน่
ช้าเนาะ
นี่นะครับ ไปดูด้านในนะครับ ดูปราสาทเล็กๆข้างในนะครับ นี่นะครับข้างใน เป็นปราสาทโบราณนะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ให้ผ่านมา แวะเที่ยวแวะชมได้นะครับ
หนูมีกี่คนเนี่ย
เหยียบธรณีประตูนะครับ
ไปไกด์ให้คนต่อไปไหม มีไกด์อีกไหมจะได้
นี่คือธรณีไม่มี
อ่ะลูกอ่ะ ลูกจะได้ไป เดี๋ยวเผื่อเขาเริ่มมีแขก
ดูอีกปราสาทหนึ่งนะครับ ยังคงสภาพสวยงาม นี่นะครับด้านใน อีกห้องหนึ่งนะครับ บนจะเป็นโล่งนะครับ นี่ครับประตู เราจะเข้าไปดูปราสาทใหญ่กันนะครับว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ สามารถมาอธิษฐานได้นะครับ มีคนเข้าอยู่ข้างในครับแป๊บเดียวครับ
ทำท่าเท่ก่อนทำท่าเท่เหมือนคุณชอบ ดู แหงนมองท้องฟ้า
ครับเรามาดูปราสาทเล็กกันก่อนนะครับ นี่นะครับภายในนะครับ อธิษฐานกันได้นะครับ มีพระโบราณนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ นะครับด้านบนนะครับ ศาลมีตายาย นี่นะครับ มีพระไม้โบราณนะครับ นี่นะครับ ดูปราสาทหนึ่งอีกปราสาทหนึ่งกันนะครับ โดยรอบนี้สวยงามมากครับธรรมชาติ มีคูน้ำล้อมรอบนะครับ มีสระดอกบัว
มุมมันสวยนะ เดี๋ยวถ้าไม่มีคน
มีนักท่องเที่ยวครับวันนี้พาพี่เข้ามาเที่ยวปราสาท ศรีขอนะครับ ครับเราไปดูข้างในกันนะครับ ข้างในจะเป็นประตูปราสาทใหญ่นะครับ จะมีพระ อธิษฐานได้กันนะครับ
ตรงนี้แหละ
โอ้มีกลิ่นธูป
ไม่ใช่
เข้าไปได้เลยครับ
มากันเอง
บรรยากาศโดยรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นปราสาท เดี๋ยวดูข้างในอีกปราสาทหนึ่งนะครับ จะเป็นหินจารึกโบราณนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ เป็นหินแกะสลักโบราณนะครับแกะสลักไว้นะครับ นี่มีพระพุทธรูป ครับดูกันใกล้ๆนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นหินแกะสลักโบราณของคนโบราณนะครับสมัยก่อนนะครับ หินโบราณครับ สวยงามมาก เป็นที่โบราณสถานแห่งหนึ่งนะครับที่น่าท่องเที่ยวนะครับ ใครมาแวะเที่ยวได้นะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับ นี่ครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ